เอาละเราก็กลับมาแล้วหายไปตั้งหลายเดือนเลย แล้วก็เล่นหมาป่า ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับฟู่ มันผมไม่รู้แล้วอะว่าจะทำอะไรดี ผมก็เลยเลิกทำคลิปไป ใช่ แล้วผมก็เลยเปลี่ยนใจกลับมาทำเพราะว่าผมนั่งดูคลิปเก่าตัวเอง มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อ ผมก็เลยกลับมาทำทุกคนช่วยคิดหน้าเปิด มันเรียกว่าอะไรอ่ะวิธีเปิดอะไรไม่รู้ช่างมันก่อนแล้วกันมา แม่สาวอ้าว ไงจ๊ะ ดูสิ่งนี้ก่อนนะอ้าวแล้วก็ ปิ้ว วายโมเซนาโมเอ็กท่าพันยา วัดเจี๊ยบ เราไม่ต้องเด่นมากเราแค่อยู่ชิวๆ ก็ขอโทษจริงๆนะที่หายไปนานแสนนานแต่ ไม่รู้ว่าทุกคนจะ ยังอยู่ยังจะดูผมอยู่หรือเปล่าเพราะว่าหายไปขนาดนี้ เอาละ เราโฟกัสกันที่เกมดีกว่ามา หนึ่งเอาโดดโดดแล้วก็มา โดด30มาไหน มาใช้วิชาแบบโดดเลยนี่เต่านี่เต่านี่เต่าหัวแตกสวย ขอแอคท่าพันยาอีกครั้งละกัน มา ต่อไป เย้สาวเลือกแต่เขาจะเลือกปืนอะไรนะ ใช่เลย ในนี้หยุดเงียบเลยพระเจ้าจอร์จ ไอ้แท็บโอ้ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเรียกว่าปืนแท็บ ก็เสียงมันแท็บอะก็เลยเรียกงี้ไปก่อนแล้วกัน มันไม่มีผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรก็เลยขอเรียกว่าไอ้แท็บ ทุกคนอาจ จะเห็น หน้า อันนี้หน้าช่อง YouTube เปลี่ยน ทุกคนอาจจะเห็นชื่อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ปัง ปิ้ว ปิ้วเรียบร้อย เอางี้ผมขอไม่พูดมากผมขอโฟกัสที่เกมก่อนแล้วที่เหลือค่อยมาพูดใช่ ไปกันต่อ yes sir ไม่ใช่นี่แต่ แล้วไม่ใช่แล้วพอ ไปกันต่อดีกว่าไป จึ๊บ จึ๊บ อยู่ไหนจ๊ะโอ้ไปทำอะไรตรงนั้นอะเป้งเป้งเป้งรู้เรื่อง ก็จะแอคท่า ย่อ เราเอ็กทาย่อต่อไป มาเกมสุดท้ายละ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงได้ลงมือกับผู้หญิง นี่คือยังไงมันก็เป็นเกม Free Fire เนาะ จะสุ่มเจอใครมันก็เราก็ไม่รู้ล่วงหน้าเราก็ต้องสุ่มๆไป เจอผู้หญิงก็ต้องยิงแค่นั้น ใครไม่ยอก็ยิง มาครับเอา เข้าอีกเกมแล้วเหรอวะ เข้าอีกเกมแล้วมาเอาไม่ได้ออกหนึ่ง เล่นเล่นละกัน ปิ้ว มาครับอ่ะ ขอโทษ
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
ไอ้ ขอโทษสำหรับเขาเมื่อกี้โอ้ยตายแล้วขอโทษครับ ขอโทษ โอ้ไม่รู้ไม่คิดว่าจะย่อก็ถ้าเห็นคลิปนี้ผมก็ขอโทษจากใจคลิปนี้ถ้างั้นก็ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายรักทุกคนครับ